อีกหนึ่งเรื่องที่ทางรัฐบาลก็มีการให้ความสำคัญกันอยู่เป็นระยะเหมือนกัน
อืม ค่ะ
คือเรื่องของการแก้หนี้สินครัวเรือน เพื่อเป็นการลดภาระหนี้ประชาชนรายย่อย และก็ขับเคลื่อนการแก้ปัญหานี้เนี่ยอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งทางรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายอนุชาบุรพชัยศรีท่านบอกว่าตอนนี้รัฐบาลพยายามที่จะเร่งแก้ปัญหาเรื่องของหนี้สินครัวเรือน เพื่อดูแลให้ประชาชนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดี ลดภาระหนี้สิน
ค่ะ
ด้วยการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม ในแต่ละกลุ่มของลูกหนี้ที่เป็นประชาชนรายย่อยนะครับ โดยการประชุมคณะกรรมการกำกับการแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อย ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการหารือถึงความคืบคืบหน้าการปรับโครงสร้างหนี้ของลูกหนี้กยศ ซึ่งพบว่ามีผู้ยื่นขอปรับโครงสร้างหนี้เนี่ย สามจุดสี่ แสนรายครับ โดยกยศอยู่ระหว่างการทำระบบรองรับการปรับโครงสร้างหนี้ผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งล่าสุดทางสภาผู้แทนราษฎรมีมติเห็นชอบพรบกยศฉบับใหม่แล้วเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งจะช่วยเหลือและก็บรรเทาภาระของผู้กู้ยืมเงินหรือผู้ค้ำประกัน ซึ่งทำสัญญาก่อนที่ร่างกฎหมายที่แก้ไขจะบังคับใช้ ให้สามารถชำระเงินคืนกองทุนได้ โดยให้งดเว้นการเก็บดอกเบี้ย และคิดค่าปรับผิดนัดชำระนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ประเด็นหนี้ข้าราชการเนี่ย โดยเฉพาะข้าราชการครูและข้าราชการตำรวจ ก็พบว่าแก้ไขหนี้สินสำเร็จแล้วเนี่ยร้อยละหกสิบสี่ ส่วนประเด็นหนี้บัตรเครดิตได้ลดดอกเบี้ยผ่านคลินิกแก้หนี้
อืม
และก็ทางธนาคารออมสินเขามีโครงการบ้านดีหนี้เบา
ค่ะ
รวมหนี้ระหว่างสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย และสินเชื่อรายย่อยประเภทอื่น ทางด้านธนาคารอิสลามก็มีเหมือนกัน ได้สนับสนุนวงเงินสินเชื่อเพื่อปิดบัญชีบัตรเครดิต วงเงินสูงสุด ห้า ล้านบาทสำหรับผู้ที่มีหลักประกันและ หนึ่ง ล้านบาทสำหรับผู้ที่ไม่มีหลักประกันนะครับ แล้วก็ขณะนี้ก็มีการทบทวนโครงสร้างอัตราดอกเบี้ย มาตรการคุ้มครองลูกหนี้ ธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่ระหว่างศึกษาแนวทาง และกลไกในการสนับสนุนการคิดอัตราดอกเบี้ย ที่สะท้อนความเสี่ยงของลูกหนี้ที่แท้จริง เพื่อเป็นการลดการพึ่งพาเงินกู้นอกระบบนะครับนอกจากนี้มีการช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และประชาชนทั่วไปให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนที่ถูกและแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบด้วย ถือว่าดูลูกหนี้หลายกลุ่มเลยทั้งหนี้กยศหนี้ข้าราชการรวมไปถึงธนาคารต่างๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างธนาคารออมสินธนาคารอิสลามก็มีอาการจัดโครงการต่างๆ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ค่ะ ก็แก้ไขปัญหาหนี้สินกันต่อไปนะคะ
อืม ครับ